ผมมาช่วยฟาร์มม้ามาได้สี่เดือนแล้วครับ แล้วนอกจากนี้ผมก็มีสิ่งที่ได้ติดตัวมาด้วยครับ
กับความแม่นยำบนหลังม้า
โห โอ้โห
เป้าหมายคือต้องยิงเฉพาะสีม่วงและสีแดง ผมบอกพี่เลยมีม้า
ฮะ
ทีมงานครับ
มาในสตูเลย
ม้ามาเลยครับ พี่สับสนมากพี่ดูพี่ดู
บันนังสตาโอ้โห
ผมชื่ออารฟัต มัตเตหะครับ อายุ สิบสาม ปีครับ เรียนโรงเรียนดารุลมุคตาครับ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลาครับ โรงเรียนผมเป็นโรงเรียนสอนศาสนาครับ ที่นี่เป็นโรงเรียนประจำครับ ผมเรียนที่นี่นอนที่นี่เลยครับ กลับบ้านเดือนละสองครั้งครับ พ่อทำงานรับจ้างทำสวนครับกรีดยาง แล้วก็แม่รับจ้างแพ็คกล้วยฉาบครับ รายได้ก็พอบ้างไม่พอบ้างครับ
ช่วงนี้ทำงานโรงงานกล้วยฉาบได้วันละร้อยสองร้อยค่ะ ถ้าถ้าว่ามีงานเยอะก็จะได้เยอะหน่อยค่ะ ถ้าว่าถ้าน้อยก็ประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนั้นค่ะสำหรับอารฟัตนะคะ แม่ก็ให้เขาอยู่โรงเรียนประจำแม่ก็ให้เงินเขาอาทิตย์ละสองร้อยแม่ก็ให้อาหารแห้งปลากระป๋องข้าวสารเขาก็อยู่ได้ค่ะเพราะเขาอยู่อย่างไม่ฟุ่มเฟือยค่ะ ช่วงนี้เขาก็ไปช่วยงานที่ฟาร์มม้าใกล้ๆโรงเรียนค่ะ แล้วเขาก็เขาก็จะให้ค่าขนมเป็นรายได้เสริมของเขาค่ะ
ผมมาช่วยฟาร์มม้ามาได้สี่เดือนแล้วครับ ทุกๆเช้า ผมมาทำความสะอาดคอกม้ากับให้อาหารม้าครับ แล้วนอกจากนี้ผมก็มีสิ่งที่ได้ติดตัวมาด้วยครับ
เฮ้ย
โอ้ขี่ม้าเองเลยเหรอ โอ้โห
เฮ้ย
โอ้มีธนูด้วย
เอาแล้วเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ย
โหโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ โอ
โอ้โหแม่นมาก
้
โอ้ยเหนือความคาดหมาย
สุดยอด
เออ
รอเลย
เอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่ออารอฟัตมาเตหะครับอายุสิบสามปีครับเรียนโรงเรียนดารุลมุกตาครับ
โอ้อารอฟัตมาจากยะลาเลยวันนี้มากับใครลูก
มากับครูดินครับ
คุณครูเป็นคุณครูสอน
ใช่ครับครูสอนที่เคยมา
สอนอะไรฮะ
ซูเปอร์ฮันเดรดครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห
ไปไปรู้จักครูดินเขาได้ไงลูก
ผมเรียนโรงเรียนใกล้คอกคนนี้ครับ
อ๋อที่เราไปทำความสะอาดคอกม้านั่นคือของครูดินใช่ไหม
ใกล้สนาม ใช่ครับ
อ๋อฝึกมานานหรือยังลูก
มา สามสี่ เดือนแล้วครับฝึก
โอ้สามสี่เดือนเมื่อกี้ถือว่าแม่นเลยนะ
ถือว่าแม่นฮะเล่นกีฬาประเภทนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอเอาแล้วต้องเวลาลูกธนูหรือว่าธนูอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
ครับ ถ้า คันธนูครับเป็นของเพื่อนครูดินครับ
อ๋
อ๋อ
ก็ลูกธนูเป็นของครูดินครับ
อ
อ๋อ
ครูก็ช่วย
ครูเขาช่วยใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่ครูเขา
อืม
ใช่ครับ
เมตตา
อืม
น้องอารอฟัตครับโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
เป็นนักกีฬาขี่ม้าธนูครับ
โอ้โหชัดเจน
อ๋อ อย่างเท่เลยนะแบบ
ชัดเจนอย่างเท่อย่างเท่ไอ้
เนี่ยนะเอาให้เป็นทีมชาติเลยนะเขา
ใช่ครับ
ครับ
มีแข่งเป็นระดับโลกกันเลยไหม
มีครับ
อ่า
เอาระดับโลกเลยนะ
ครับ
โอเคนะ
ครับผม
เอาให้ได้นะลูก
เอองั้นวันนี้มาความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรครับ
อยากได้จักรเย็บผ้าเอากลับไปให้แม่ครับ
อืมเห็นคุณแม่ทำเกี่ยวกับแพ็ค อะไรนะกล้วยฉาบแล้วทำไมถึงต้องการจักรเย็บผ้าล่ะลูก
กล้วยกล้วยฉาบ
คุณแม่ก็รับจ้างเย็บผ้าบ้างครับ
อ๋อแสดงว่า
อ๋อ
อ๋อ
คุณแม่มีวิชาชีพ
ครับ
อ่าเป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริม
ครับ
โอเค
อาชีพเสริม
ใช่ครับ
ดี
ดีครับงั้นวันนี้เต็มที่นะ
ครับ
เอาให้แม่นนะ
ครับ
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
สวัสดีลูกอรฟัตสวัสดีครับขอบคุณที่มารายการนะลูก
สวัสดีครับพี่สุครับ ครับ
นี่คือลูกศิษย์ของครูดิน ครูดินมาออกซุปเปอร์เด็ดวันนี้ได้ดูไหมลูก
ได้ดูครับ
ได้ดูคลิปนะ
ครับ
ท่านผู้การครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นทักษะของอารอฟัตผ่านโจทย์ของรายการแต่ก่อนอื่นครับพี่ขุนครับพี่ซุปขอลูกโป่งสามสีครับ ลูกโป่งแห่งโชคชะตาครับทั้งสามท่านเชิญเลือกเลยครับ ท่านผู้การครับชอบสีไหนครับ
ชอบสีขุนส่งสายตามาสิ <laughs> ชอบจุ
ครูครับครูครูมีคุยอะไรกับทีมงานครับ
พยายามส่งสายตากับขุนอยู่ค่ะ
อ๋อครูขอส่งข้อสอบใช่ไหมครับ
อ่า
อ๋ออ๋อชอบสีเหลืองค่ะ
ครูง้อชอบสีเหลือง
อ่า
เชิญครูง้อครับ ครูง้อชอบสีเหลือง
ธรรมดา ธรรมดาเกิดวันจันทร์นะ
หนูชอบสีแดงครับ
อ่า
<laughs>
เป็นคนสดใสค่ะชอบสีเหลือง
เออ
นี่คือเงื่อนไขของโจทย์แรกของเรา
ผม ผมไม่ชอบสีม่วง
ครับ พี่ได้สีม่วงครับพี่โก้สีแดงครูง้อสีเหลืองทีมงานครับโจทย์แรกมาครับ
<laughs> ครับ ครับ
และขออุปกรณ์ให้อรอฟัตด้วยครับ ทีมงานครับนี่คือธนูที่ครูดินให้ยืมครับ
สีเหลืองเยอะซะด้วย
เยอะนี่ดีหรือเปล่า <laughs> เยอะนี่ดีหรือเปล่า
<laughs> เออ เออ
จะสังเกตว่า สีแดงมีใบเดียว สีม่วงมีใบเดียว
ครับ
สีเหลืองมีสามใบ
ดีหรือไม่
ง่ายๆเลยครับพี่โก้กับพี่หอยเนี่ย เงื่อนไขเดียวกันครับสิ่งที่เราท้าทายอารอฟัตก็คือว่าให้ยิงแค่สองครั้งครับ ให้โดนเฉพาะ ม่วงกับแดงเท่านั้น ห้ามโดนเหลือง
ครับ
ทีมงานครับพี่ซุปอธิบายแบบนี้กรรมการไม่เข้าใจครับพี่ซุปว่าต้องมีอุปกรณ์เสริม
เข้าใจตั้งแต่พูดแล้วฮะ ตั้งแต่สีม่วงแล้ว
มันก็อาจจะไม่ได้ซับซ้อน
โธ่
เปลี่ยนกับลูกโป่งที่กรรมการถือเลยครับ
นึกว่าใบเล็กซะแล้ว
ใบเล็กก็ดูออกนะว่าสีอะไร
ครับ
ถ้าโดนม่วงและแดง ก็ก็รอดปลอดภัยครับลูกโป่งกรรมการทั้งสองท่านก็ไม่แตก
อ้าว
ครับ
ถ้าเหลือสีใดสีหนึ่ง ลูกโป่งสีนั้นแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่
ค่ะ
สีเหลืองไม่ให้ยิงครับ
แปลว่าเอาออก
สีเหลืองเนี่ยห้ามโดนเลย
แต่ถ้าเหลืองแตกนี่ก็แตกเหมือนกัน
ถ้าเหลืองแตกสีเหลืองแตกครับ
อ่าเฉียบดี
ครับ
เข้าใจไหมลูกห้ามยิงสีเหลืองครู
มีตั้งหลายลูก
ครับ
ฟังก่อนนะห้ามยิงสีเหลืองเด็ดขาดถ้ายิงสีเหลืองปุ๊บเกมจบเลยภารกิจล้มเหลวดังนั้นว่าอุ่นใจได้แต่ถ้าโดน
ครับ อ่า
ลูกโป่งสีเหลืองแตกครับและดูสีเหลืองครับว่ามีกี่ใบ
สามใบ แล้วเมื่อกี้
คุณ
คุณบอกใบคืออะไร
อ๋อ
พี่คุณ
คุณ
คุณ
คุณแยกเลยเมื่อ
คุณ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
กี้ถือมารวม
คุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กันแล้วแยกเลย
คุณมีส่งซิกครูเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูอยู่ในเหตุการณ์อยากฟังไหมฮะ
อ่าเป็นยังไงครับ
หมู่ครูก็มองขุน คุณจะเลือกอันไหนเหรอ ขุนก็ถือสีเหลืองออกมาอันหนึ่ง
แยกออกมาเลย
อ๋อ
สีสีม่วงกับสีแดงขุนก็แยกออกมาแล้วขุนก็
แยกออกมาให้เลย
เออ
เหลือกตาไปที่ม่วงกับแดงครูก็บอกว่าเหลือง
นี่แหละครับ เหลืองเนี่ยเสี่ยงสุดครับเพราะว่าจะยิงม่วงก็มีเหลืองคลุมข้อดีมีเพียงอย่างเดียวเลยครับ
ถูกไหม
ครับ
อารอฟัตจะยิงเพื่อเลี่ยงสีเหลืองครับ
อ่
อ่า
นี่คือข้อดีที่ครูยึดเหนี่ยวในใจได้
า ค่ะ
เป้าหมายของเราคือแดงกับม่วงเท่านั้นอารอฟัตประจำที่ครับ ธนูดอกแรกยิงสีอะไรลูก
สีม่วงครับ
สีม่วงนะครับ สีม่วงคือของพี่หอยครับ พร้อมเชิญครับ
โอ้
ไม่มีปัญหาครับ
ย อุ้ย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 
เฮ้ย
สุดยอด
เฮ้ย แม่นมากไอ้น้อง
เป้าหมายต่อไปคือลูกโป่งสีแดงของพี่โก้นะครับ
ครับ
ยิงต้องโดนนะครับ
ถ้าเขาได้อ่ะได้มาจากครูดินเยอะ
เชื่อมั่นในอรฟัต
เรียบร้อย
แม่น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 
สุดยอด
นี่ไม่ใช่โจทย์ที่แท้จริงครับ
ครับ
อ้าว
โจทย์ที่แท้จริงคือโจทย์นี้ครับ อุ่นเครื่องเบาๆครับ โจทย์ที่แท้จริงใกล้เคียงแบบนี้ครับแต่ยากกว่านี้เยอะครับ
โอ้โห อะไรอ่ะ
ท่านการครับ
โอ้โห
ทำกันอย่างนี้
ม่วงน้อยม่วงน้อยอ่ะ
เป้าหมายคือต้องยิงเฉพาะสีม่วงและสีแดงห้ามโดนสีเหลือง
อีกแล้ว
ยากไหมครับ
ยากค่ะ
ยากครับ
ยากกว่านี้ได้อีกครับทีมงานมาครับ
อย่าบอกว่า
ม้า
ผมบอกพี่เลยมีม้า
ฮะ
เฮ้ย
มีม้าครับทีมงานครับม้ามาเลยครับ
ม้ามาในสตูเลยเหรอ <laughs> ค่ะ
แหมอยากเอาปากกาทิ่มจริงๆเลยมีม้าจริงๆด้วย
เออ
ม้ามาแล้วครับมานั่งครับ
เดี๋ยวนี้เขามาสายนี้อ่ะคุณเงาะ
เขาตัว
คือยังไง
เอ้า
ลงทุนขนาด
อะต้องเป็นสาย
ผมก็ไม่ได้หลอกอะไรกรรมการผมนี่กรรมการถามมีม้าไหมผมบอกมีม้า
เอา
ผมคาด
นี่คือม้าครับ
ผมคาดหวังกับม้าแบบม้าฮีกรอบๆฮีกรอบๆอ่ะ
หีกรอบๆผมทำเสียงให้ได้ <laughs> ฮีกรอบๆฮีกรอบๆพี่หอยพี่อย่านึกว่าม้านี่ม้าธรรมดานะ
คุณน่ารักไปแล้ว ม้าอะไรอ่ะ
ฮีกรอบๆ
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ย
อ่ะพี่ดู พี่ดู
ไม่ใช่ม้าม้านั่งธรรมดาด้วย
ม้านั่งฮีกรอบๆครับพี่
เป็นม้าโยกด้วยนะ
ม้านั่งฮีกรอบ
โห
โจทย์นี้คือ
ๆโอ้ย
ไปแล้วเหลืองเยอะด้วย
อรอฟัตต้องนั่งเก้าอี้ตัวนี้ซึ่งโยกไปโยกมาตลอดเวลาเสมือนว่าอยู่บนม้าที่เคลื่อนที่ครับ
ครับ
โอ้เหรอฮะ
โอ้โห
และเป้าหมายคือน้องต้องเล็งไปที่ลูกโป่งสีแดงหนึ่งใบ
ครับ
ลูกโป่งสีม่วงหนึ่งใบถ้าแตกอย่างละใบเกมจบเลย
อืม ครับ
อ๋อ
โอกาสห้าครั้ง อนุญาตให้พลาดโดนเหลืองได้หนึ่งครั้ง
ครับ
<laughs> โอเค
ถ้าโดนเหลืองหนึ่งครั้งไม่เป็นไรถ้าโดนเหลืองครั้งที่สองหลังครูเงาะแตก
ไม่เป็นไร
เออ
ถ้ายิงจนจบ มีสีไหนเหลือที่ยังไม่ถูกยิงเช่นเหลือแดง
อ่ะ
แดงแตก
อ่ะ
เหลือม่วงหลังพี่หอยแตก
ช่วยทำเอกสารมาให้ผมด้วย
ผมคิดว่ามันสับสนนิดหน่อยผมขอโทษอีกรอบหนึ่งเผื่อท่านผู้ชม
เอาเอาเดี๋ยวฟังจะฟัง
จะงง
ครับ
โอกาสห้าครั้ง
ครับ
เป้าหมายหลักคือขอลูกโป่งสีแดงกับม่วงแตกอย่างละใบเ
ครับ
อ่า
กมจบเลย
ภายในห้าครั้ง
ภายในห้าครั้งนี้เกมจบเลยเช่น
อ๋ แต่ถ้าสมมุติว่า
ไปไปโดนแดงสามแดงสี่ม่วงหนึ่งไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าพลาดโดนเหลืองครั้งหนึ่งไม่ว่ากัน
ไม่เป็นไร
ได้แค่ลูกเดียว
อนุโลมพลาดเหลืองแค่ลูกเดียวแต่เหลืองห้ามพลาดลูกที่สอง
ได้แค่ลูกเดียว
ค่ะ
เพราะถ้าพลาดลูกที่สองครูเงาะลูกโป่งแตกเช่นกันผมให้แฟนเลยนะถ้าดูตรงเนี้ย
อ่า
คนที่เสี่ยงสุดคือครูเงาะที่ลูกโป่งสีเหลือง
ใช่ ฮะ
พี่โก้พี่หอยใครจะแสดงสปิริตเปลี่ยนลูกโป่งกับครูเงาะอนุญาตให้ทำได้
อ้าวขอบคุณมากโก้ไป
ถ้าเป็นถ้า ไม่ใช่ถ้าเป็นหนูหนูคนหนูเยอะอยู่แล้วครับผม
อ่า
หนูก็ต้องเอาแรกแน่นอน
ไม่พี่โก้เยอะพี่โก้ได้เปรียบเพราะโดนลูกพี่โก้ลูกเดียวพี่โก้รอดเลย
ใช่
พี่หอยเนี่ยน้อยกว่า
ผมผมนี่ ผมสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะฮะ
พี่เปลี่ยนกับครูเงาะได้
อ๋อนึกว่าเปลี่ยนได้คือเอาโก้อะมาใส่ครูเงาะแล้วครูเงาะไปใส่พี่โก้ไม่ได้
ถ้าถ้าพี่โก้ยอม
อ๋อ
โก้เขายอมอยู่แล้ว
พี่พี่พี่หอยบอกว่าพี่หอยมีติดเปลี่ยนใช่ไหม
อ่า
เออ
พี่หอยจะเปลี่ยนยังไง
ให้โก้อะเอาเอาแดงมาให้ครูเงาะแล้วเอาสีเหลืองไปให้โก้
อ่ะเอาเอาสีแดงมาให้ครูเงาะ
เออ
อ่า
อ่าอันนี้คือสิทธิ์ของพี่หอยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วสิทธิ์ของโก้อะ
อ่า ก็พี่หอยก็ใช้ติดแล้วหนูก็ไม่ใช้ติดแล้วไงเออ
อ๋อเหรอเอ้ยโอ้โห
โอ้
ตาย
เออ
ยพี่โก
แล้ว
อ่าโอเค
น่ารักอ่ะ
ตายแล้วพี่โก
พี่โกน่ารัก
เร็วเลย
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
เร็วเลย เอาตรงนะเอาตรงนะ inbox ขึ้นเลยหอยเร็วหอยเร็ว
เราเนี่ย
inbox ขึ้นเลยนะ
<laughs>
พี่ปันโก้เนี่ยดึงตรงเนี้ยโอ้โห inbox ขึ้นเลยนะโป๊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 ะ
เนี่ยเราเนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยเห็นไหมครูเงาะ save เลยครูเงาะ
เออ
save ว่าสีแดงเนี่ยเหลือเยอะ
คือผมผมให้
เออ
อ่า
โอกาสแล้วนี่เห็นไหมครูเงาะได้สีแดงดูเสื้อกับลูกโป่ง
อ่า อ่า
แมทแมทแมท
สิฮะ มัน
เออ
แมท
match กันนะฮะ
อ่าอ่าอ่าเอ่อเดี๋ยวลองทำความเข้าใจกับตัวเก้าอี้ก่อนนะลูกว่ามันเทียบกับม้าอะไรยากง่าย
เฮ้ยมันยาก
โอ้
นะลูก
นะน่ะ
รอรอจังหวะนะลูกนะ
โหมัน
มันยากนะ
ทีมงานครับเปิด
เพราะ
มันเหมือนเ
ระบบครับ
มันต้องขาขัดด้วยครู
ท ใช่ มันเหมือนเทเลยน่ะนะ
เนี่ยครับมันโยกแบบ
เหมือนอีบัวนั่นเลยอ่ะ
โอ้โหต่อ
เนี่ยครับเขาต้องกะจังหวะ
อุ้ยเร็วด้วยอ่ะ
เป้าหมายคือ ลูกโป่งแดงหนึ่งใบม่วงหนึ่งใบนะลูกเหลืองถ้าพลาดไปโดนแตกได้ลูกหนึ่งไม่เป็นไรครับโอกาสทั้งหมดคือห้าครั้งนะลูกเป้าหมายคือคาดหวังแดงกับม่วงเท่านั้นโอกาสห้าครั้งนะครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งเตรียมตัวลูก
หูย
เออสนุกว่ะ
มันไม่ใช่หน้าหลังนั่นนะครูมัน
เออกู
มันวนมันวน
วนนะ มันวนด้วยนะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้ครับ
โอ้ย
แดงไปแล้วครับคุณง้อรอดครับ
สีแดงไปแล้วครู แดงไปแล้ว
รอดแล้ว
คุณง้อรอดแล้วครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งนะครับสีแดงโดนแล้วครับเป้าหมายต่อไปคือสีม่วงนะครับ เล็งประมาณไหนอะลูกไปไหนลูก
ไปไหนม่วงไหนลูก
ข้างล่างครับ
เออ
ม่วงล่างนะครับลูกล่างซ้ายนะครับเป้าหมายคือม่วงล่างซ้ายนะครับถ้าโดนภารกิจจบเลยนะครับโอกาสเหลือสี่ครั้งครับ
ครับ
โอกาสครั้งที่สองไปเลยลูก ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ภารกิจผ่านแล้วนะครับ
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
ครับ
แถมหน่อยลูกขอแถม
ขอโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขอแถมไอ้ไอ้เหลืองกับลูกสักใบก็ได้ลูก
เหลืองตรงกลางระหว่างแดงม่วงอันบนนะลูก
เออเออเหลืองกลางเหลืองกลาง
อ่าอ่า
เลือกหลังครับ
มีเหลืองระหว่างแดงม่วงเห็นไหมลูกข้างบนเนี่ยเห็นไหมเหลืองระหว่างแดงม่วงนะลูกนะ
เออเออ
ครับ
อ่าโชว์หน่อยลูก
แม่นมากแม่นมาก
ไม่มีปัญหาครับ
แม่นมาก
โอ้โห
แม่นจริงว่ะแม่นจริงว่ะ
ของจริง
โจทย์ว่ายากแต่น้องเก่งกว่าโจทย์ครับ
ยอด
ทีมงานครับเชิญครับเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับ
เออ
ครับ
แล้วคือมันโยกไร้ทิศทางด้วยนะ
ใช่ มันเหมือนวัวกระทิงอ่ะครู
เก็บ
เออ
คือถ้ามัน
ไว้นะฮะเก็บไว้นะฮะ
ท่านผู้การครับภารกิจสุดท้ายครับภารกิจบนหลังม้าจริงๆครับจำลองจากโจทย์ที่น้องใช้ในการแข่งขันครับไปชมโจทย์ของเราครับ สนามระยะทางหนึ่งร้อยเมตรครับ เป้าที่เห็นตรงนี้คือสามเป้านะครับ ภายในสิบหกวินาทีครับ
อุ้ยม้าตัวใหญ่เลยเหรอ
ท่านผู้การครับนี่คือจุดสตาร์ทครับ ต้องขี่ม้ามาครับ และยิงก่อนไม่ได้นะครับต้องยิงเมื่อผ่านเส้นสีขาวเท่านั้นครับอยู่ตรงนี้สักครู่นะครับเห็นไหมครับต้องผ่านเส้นสีขาวถึงยิงได้นั่นหมายความว่าจังหวะยิงครับม้ามีความเร็วต้องเอี้ยวตัวครับ
มีแค่จัง
ต้องเอี้ยวตัวครับ
มีเวลาไม่มากเลยอ่ะ
ไปต่อเลยครับ นี่ครับนี่อยู่ด้านข้างใช่ไหมครับ
ต้องยิงตรงผ่านขาวมาก่อน
เป้าที่หนึ่งครับหันข้างยิงครับ เป้าที่สองครับเป้านี้ต้องเหลียวหลังครับ
โอ้โห
ต้องผ่านเส้นขาวก่อนครับจึงจะยิงได้ครับ ผ่านเส้นขาวปั๊บเหลียวหลังมายิงครับ
โอ้โห
เนี่ยครับเป็นการหันหลังยิงครับ และเป้าสุดท้าย
ยืนเหรอ
เป้าสุดท้ายต้อง ยิงด้านบนครับความสูงแปดเมตรครับ
โอ้ยากยากกว่าพี่ดินอีกนะ
ต้องยกไง
โอกาสสามครั้งในการทำภารกิจนี้ครับ หนึ่งร้อยเมตรนะครับต้องเสร็จเร็วกว่าสิบหกวินาทีครับ
สิบหกวิโอ้โห
เกินสิบหกไม่ได้ครับ
อันนี้เป็นระยะทางเท่ากับที่แข่งจริงเลยไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าโจทย์เรามาปรับนิดนึงนะครับผสมผสานแล้วก็ลักษณะการยิงยากกว่าไหมลูก
ครับ
ยากกว่าเพราะว่าเป้ากระชั้นครับเวลาโหลดต้องเร็วขึ้น
ให้ให้ให้โอกาสน้องกี่ครั้งครับ
ครับ
โอกาสสามครั้งครับ
ม้าจริงใช่ไหมครับ
ม้าที่เห็นคือม้าจริงๆครับไม่ใช่พี่ขุนไม่ใช่พี่ขุนใส่ชุดแล้วก็
ผมนึกว่าจะต้อง ผมสังเกตนี่ไงฮะ
กลับกลับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้มันมีรอยเท้าคนอยู่
ม้าจริงทีมงานไปตั้งโจทย์ไปตั้งโจทย์
อ๋ออ๋อโอเคขอโทษ
ม้าตัวนี้มีชื่อไหมลูก
มีครับ
ชื่อ
ชื่อริกกี้ครับ
ม้าตัวนี้ชื่อริกกี้ครับ
ครับ
เราได้คุยกับริกกี้ก่อนไหมครับว่าโจทย์นี้จะเป็นยังไงมีการสื่อสารกับเขาไหม
มีครับ
คุยกับเขาบอกเขาว่า
บอกเขาว่าวิ่งเร็วๆครับ
วิ่งเร็วๆพูดเป็นภาษายังไงครับพี่ฮ่าคิกคิกแบบแบบแบบ
อ่า
โอ้โห
พูดยังไงเวลาพูดกับเขา
ช่วงนี้เขาหนักข้อนะ
ภาษาไทยเลยครับ
พูดภาษาไทยกับเขาว่าวิ่งเร็วๆ
แหม หลังจากฮีกรอบๆนี่คุณก็มาแบบนี้อีกนะฮะเนี่ย
ครับเข้าสู่ภารกิจเลยก็แล้วกัน
ครับเชิญนะ
โอเคโอเค
ครับครับ
โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ นี่ช่างสื่อสารกับเขานะ สื่อสารกับเขานะครับบอกลิกกี้ว่าวิ่งเร็วๆนะครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งนะครับ มาแล้วครับ
เอ้ยโอ้โหมันเร็วมากเลยล่ะ
โอ้ยเร็วจริง
เป้าแรกไม่มีปัญหาครับ
โอ้ย
เป้าที่สองต้องหันหลังอีกนะครับ
โอ้ยเก่งอ่ะ
ไม่มีปัญหาครับเป้าสุดท้ายด้านบนครับ
โหลดเร็วมาก โอ้
เรียบร้อยครับและเวลาครับต้องต่ำสิบหกนะครับ
ย ได้ไหมได้ไหม เย้
สิบห้าจุดเก้าสอง ครับ ยอดเยี่ยมมากครับรอฟัดครับยอดเยี่ยมมากครับ
โอ้โห
สุดยอดสง่ามากม้าตัวนี้
โอ้โหภารกิจยากมากนะครับภารกิจนี้ แม่นจริงๆครับเด็กคนนี้ครับ โอ้โหลูกสุดท้ายสวยมากครับ และพันสิบหกวินาทีครับ
โอ้
พวกเราครับอารอฟัตครับ
ขอบคุณครับ
กลางเวทีเลยลูก
เก่งมากลูกเก่งมาก
ท่านผู้การครับวันนี้ได้รู้จักกับนักกีฬาขี่ม้ายิงธนูที่มีอายุน้อยที่สุดของเราครับน้องอารอฟัตทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
เท่มากลูกสิ่งที่หนูทำเนี่ยนะ เพิ่งได้สี่เดือนเองใช่ไหม
ครับ
แล้วฝีมือขนาดนี้ ต้องย้อนไปขอบคุณครูดินด้วยที่ให้โอกาสหนูเพราะว่าเขาน่าจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวของหนูแล้วหนูก็พอรับโอกาสมาแล้วหนูก็ทำเต็มที่จริงๆ พวกเรารอเชียร์นะลูกนะ
ครับ
รอดูวันที่อรอฟัตเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปสู่ระดับโลกเลยนะลูกนะเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณ
ท่านผู้การครับที่ทีมงานถามอรอฟัตว่าอะไรคือความฝันถ้าได้มา Super Ten เขาตอบว่า จักรเย็บผ้าให้แม่ครับนี่คือความฝันของอรอฟัตครับทั้งสามท่านครับ
พวกเราสามคนให้
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาให้ได้ลูกเอาให้ได้
อารอฟัตลูก King Power มีความเชื่อในพลังของคนไทยไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ภายใต้ความเชื่อมั่นและความมั่นใจของคนไทยนะลูกอารอฟัตคือหนึ่งในนั้นลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของเราเรื่องราวความมุ่งมั่นตั้งใจและความฝันที่อยากมอบให้แม่ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้ลูกและท่านมีของแถมบางอย่างให้อารอฟัตด้วยหันไปมองด้านนั้นลูก พี่ๆทีมงานครับ ขอความฝันให้น้องอารอฟัตจาก King Power ครับ
อุ้ย ครูครู
โอ้โห
อารอฟัตครับหันมามองได้แล้วลูก
อ่า
โอ้
เดินมาดูใกล้ๆได้ครับอารอฟัตครับ นี่คือความฝันที่มอบให้แม่นะลูก
ครับ
จากเย็บผ้าไฟฟ้า
ครับ
คิดว่าแม่จะชอบไหมลูก
ชอบครับ
และตรงนี้คือความฝันอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้ใหญ่ King Power อยากมอบให้ลูก อารอฟัตครับ
ครับครับ
เราเคยมีคันธนูของตัวเองไหม
ไม่เคยครับ
นี่คือคันธนูแรกในชีวิตของอารอฟัตครับ
คนลุกอ่ะ
น้ำหนักได้ไหมลูกน้ำหนักได้นะ
ได้ครับ
นี่ปรึกษาครูดินแล้วลูกว่าตรงนี้เหมาะกับลูกมีทั้งจักรเย็บผ้ามีทั้งคันธนูตรงนี้นะครับแล้วก็มี ทุนการศึกษาเพิ่มเติมให้ลูกด้วยจาก King Power
ครับ
รวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
อารอฟัตครับเชิญข้างหน้าลูกพี่ซุปมีอีกสิ่งหนึ่งพิเศษมากเหรียญ Super Ten ลูก เราทำขึ้นเพื่อมอบให้กับเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กดี
ครับ
เด็กกตัญญูเด็กที่มุ่งมั่นและมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนวันนี้เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าสี่เดือนก็สามารถแสดงศักยภาพได้ขนาดนี้ในอนาคตข้างหน้าเราเชื่อว่าเขาจะพาตัวเองไปสู่จุดมุ่งหมายที่เขาตั้งใจได้อย่างแน่นอน เหรียญด้านหลังให้ลูกสลักชื่อของลูกด้วย อารอฟัต มะแต่ฮะเหรียญ Super Ten เหรียญนี้เป็นของลูกครับ
ขอบคุณครับ
อัจฉริยะพันจิ๋วขี่ม้ายิงธนูของเรานะครับน้องอารอฟัตครับขอบคุณมากที่มารายการนะลูก
ขอบคุณครับ
ผมจักไว้ให้นะลูก อารอฟัตลูกธนูธนูลูก
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โชคดีนะลูก ฝึกเยอะๆ
ท่านผู้ชมครับในโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านมีความกังวลกับโลกที่ซับซ้อนรวมถึงเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปครับจนไม่รู้ว่าจะรับมืออย่างไรครับและนี่คือเหตุผลที่ The Standard และซูเปอร์จิ๋วผนึกกำลังจัดงานที่มีชื่อว่า Alpha Skill Summit สองพันยี่สิบห้า ครับงานเตรียมพร้อมลูกสู่อนาคตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเพื่อช่วยพ่อแม่เตรียมลูกให้พร้อมด้วยวิธีการที่เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริงครับผ่านเวิร์กช็อปสอนลูกให้คิดเป็นทำเป็นแล้วก็มีคำแนะนำจากกูรูตัวจริงพร้อมเครื่องมือที่นำไปใช้ได้จริงครบจบทุก skill สำหรับลูกรักของเราครับเจอกันนะครับวันที่ เจ็ดถึงเก้า มีนาคมนี้ที่ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ไอคอนสยามสนใจติดตามรายละเอียดได้ที่ช่องทางของซุปเปอร์จิ๋วและ The Standard ได้เลยครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ